กระบวนการของการที่เราจะมีความรักมันเริ่มต้นอยู่ตรงนี้ครับมานะครับทุกคนก็ล้วนแล้วแต่ต้องการที่จะมีความรักนะครับไม่ว่าจะได้รับความรักหรือการที่จะสำแดงความรักออกไปงั้นเองครับมีพระคัมภีร์ข้อหนึ่งครับที่บอกไว้ชัดเจนเลยนะครับว่าเราสามารถรักได้เพราะอะไรมาดูนะครับอยู่ในพระธรรมหนึ่งยอห์นบทที่สี่ข้อสิบเก้าบอกว่าเราทั้งหลายรักก็เพราะพระองค์ทรงรักเราก่อนตรงนี้เป็นเคล็ดลับที่สำคัญมากเลยเพราะว่าอะไรครับมาดูครับประการที่หนึ่งก็เพราะว่าเราสามารถที่จะรักผู้อื่นได้เราสามารถที่จะแสดงความรักได้เพราะว่าเราได้รับความรักก่อนความรักที่เราได้รับก็คือความรักจากพระเจ้าที่มีถึงชีวิตของเราพระองค์ทรงเริ่มต้นเป็นผู้เริ่มต้นความรักก่อนนะครับก่อนที่เราจะรักพระองค์ได้ความรักที่พระองค์ทรงเริ่มต้นก่อนคืออะไรครับคือการที่พระองค์ทรงส่งพระบุตรองค์เดียวของพระองค์คือองค์พระเยซูคริสต์มาสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนเพื่อที่จะมาตายไถ่บาปเรานะครับตามพระธรรมยอห์นบทที่สามข้อสิบหกได้บอกว่าเพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลกจึงได้ทรงประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์อันนี้อยู่ในเวอร์ชั่น หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งนะครับดังนั้นเองเห็นชัดเจนเลยว่าพระองค์ทรงสำแดงความรักของพระองค์ก่อนเพื่อที่เราจะกลับคืนดีกับพระองค์เพื่อที่เราจะมีความสัมพันธ์ที่คืนดีกับพระองค์มีสิทธิ์มีส่วนบนแผ่นดินสวรรค์มีชีวิตนิรันดร์ร่วมกับพระองค์ก็คือการที่พระองค์ทรงสำแดงความรักพระองค์ผ่านทางองค์พระเยซูคริสต์มาตายไถ่บาปชีวิตของเรานั่นเองนะครับดังนั้นเองเราเห็นชัดเจนว่าพระองค์เป็นผู้เริ่มต้นความรักก่อนเราจึงรักได้เพราะพระองค์ทรงรักเราก่อนประการที่สองก็คือให้เราสำแดงความรักออกไปก่อนการแสดงความรักออกไปก่อนนั่นแหละครับจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราที่จะสามารถได้รับความรักกลับคืนมาเหมือนกับที่พระคัมภีร์ได้บอกไว้นะครับว่าเราทั้งหลายรักได้เพราะพระองค์รักก่อนงั้นเราอยากจะได้รับความรักจากคนอื่นนะครับก็ให้เรา รักก่อนสำแดงความรักก่อนแม้ว่าบางสถานการณ์อาจจะเป็นสถานการณ์ที่ไม่น่ารักบางสถานการณ์เป็นสถานการณ์ที่ยากที่จะรักบางสถานการณ์เป็นความสัมพันธ์ที่ย่ำแย่ลงมีปัญหาความสัมพันธ์มีปัญหาในธุรกิจหน้าที่การงานมีปัญหาที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับเป้าหมายที่เราวางไว้มันไปไม่ถึงบางสถานการณ์ที่เราต้องทำงานร่วมกับคนอื่นนั้นมันยากที่เราจะสำแดงความรักออกไปได้แต่เป็นความท้าทายจริงๆนะครับที่เราจะสำแดงความรักออกไปก่อนสำแดงความเอื้อเฟื้อออกไปก่อนกับกลุ่มคนนั้นกับทีมงานของเรากับเพื่อนร่วมงานของเรากับคนที่เราต้องมีความสัมพันธ์ด้วยไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัวหรือคนที่เราต้องการจะใช้ชีวิตร่วมกับเขาในอนาคตครับเราจะ ต้องสำแดงความรักนี้ออกไปก่อน และเมื่อเราสำแดงความรักออกไปแล้วนะครับ ตามพระคัมภีร์ก็คือเรารักได้เพราะพระองค์ทรงรักเราก่อนใช่ไหมครับ เมื่อพระองค์ทรงรักเราก่อนเราจึงรักพระองค์ได้ ดังนั้นเองเมื่อเราสำแดงความรักออกไปแล้วนะครับ ความรักนั้นจะกลับคืนมา ก็คืออยู่ในกระบวนการที่สามก็คือเก็บเกี่ยวความรักครับ พอถึงตรงนี้นะฮะเราสามารถที่จะเก็บเกี่ยวเอาความรักที่กลับคืนมาได้นะครับ เมื่อเราสำแดงความรักให้กับทีมงาน สำแดงความรักให้กับเพื่อนร่วมงาน สำแดงความรักไปกับคนแวดล้อมเรา คนที่เรามีความสัมพันธ์ด้วยนะครับ ความสัมพันธ์นั้น ความสัมพันธ์ทางด้านความรักนั้นก็จะสะท้อนกลับคืนมา เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาเห็นความรักในชีวิตของเราที่เราได้สำแดงออกไป เมื่อเราสำแดงความรักไป เขาเห็น เขาสัมผัสได้ เขาเรียนรู้ได้ เขาก็จะสามารถที่จะรักเราตอบกลับคืนมาได้ และถึงแม้ว่าเขายังไม่สำแดงความรักตอบกลับคืนมานะครับ อาจจะต้องใช้เวลา อาจจะไม่ทันที อาจจะต้องเป็นเดือนเป็นปีนะครับ เป็นสิบปี นั่นเองนะครับ ให้เห็นชัดเจนว่าเราเองเป็นผู้เริ่มต้นความรักนั้น เราเป็นผู้เริ่มต้นที่จะสำแดงความรักนั้นออกไป แม้ว่าการเก็บเกี่ยวความรักอาจจะต้องใช้เวลายาวนานสักหน่อย แต่โดยส่วนตัวของผมเอง ผมเชื่อว่านะครับ ความรักนั้นก็อดทนนานและกระทำคุณให้ความรักไม่อิจฉาไม่อวดตัวไม่หยิ่งผยอง ความรักนั้นจะกลับคืนมาสู่ชีวิตของเราเมื่อเราได้สำแดงความรักออกไป ทบทวนกันอีกทีนะครับ ขั้นตอนกระบวนการที่จะทำให้เกิดความรักก็คือ หนึ่ง เรารักได้เพราะพระองค์ทรงรักเราก่อน สอง ให้เราสำแดงความรักออกไปผ่านชีวิตของเรา และ สาม เราเก็บเกี่ยวความรักครับ เพื่อที่เราจะสำแดงความรักต่อไปต่อไปอีกได้ เพื่อนๆสำแดงความรักกันยังไงครับ คอมเมนต์กันมาได้นะครับ ผมคุณชาย พงษ์ศักดิ์สร้างถิ่น สวัสดีครับ